สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเก็บเห็ด มื้อนี้สิได้เห็ดบ่พี่น้องมันหมานไปเบิ่งกันเด้อจ้า พอเห็ดอัน พี่น้อง เห็ดเผิงเกาหลักหน่อย เออเห็ดเผิงแม่มดหน่อยจ้ะ ไป หาว่านี่เห็นบ่ คนมันคนมันเอาดอกใหญ่ไปเราก็เจอแต่ดอกเล็กไงพี่แอน เอ้ย ดอกซ้ำอีหยังนี่ล่ะ โอเค พอละจ้ะ นี่เห็ดผึ้งแม่มด ลบตาเขาดอกงามๆจ้ะ หาหมูมันก่อน ไป อืม มันหมานจ้ะมันหมาน ใช่สองดอกแล้วเนี่ย หนูบอกว่าย่านนี้มันมี เห็นไหม นี่ สวยเลย หาหา
ไหนมาดูหน่อยสิ
นี่ นี่ไงสองดอก นี่ อีกสองดอก หาหาอุช่วงนี้มี นี่ ได้แล้วสองดอก เก็บเก็บ หนูบอกถ้ามันออกมันออกเป็นหมู่ต้องนั่งลงนะ
อืมอืม
ขาขึ้นแน่นแทง แน่นมาก เฮ้ยดึงมาออก
โอ้ยดอกหนึ่งดอกไม้
กระจิตลิดเห็นไหม กระจิตลิดดึงขานี้ไม่ออกเลย โอ้ นี่อ้วหาอ้ว ช่วงนี้ถ้ามันมีมันก็จะอยู่ช่วงนี้ นี่
ตาดีแท้ เออ
<laughs> อีกดอกหนึ่งอุ๊ยไม่ดิอ้ว ถ้าตรงนี้มันออกมันก็จะออกอุ้ยเพียนดอกงามเลย
ดอกสวย
อุ้ยงาม
อืมใช่ใช่อันนั้นอันนั้นดอกอะไร
นั่นเห็ดไข่มุก นี่งาม เก็บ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 
เก็บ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 
เห็นไหมถ้าเข้าตรงโล่งๆอุ้ยนี่ไงดอกหนึ่งพี่แอน
อ่ะก็เคลียร์อยู่เนี่ยไม่เห็นอ่ะโอ้วางไม้อยู่ตรง
นี่ พี่พี่แอนชี้ให้หนู
วางไม้ตรงไอ้นี่แล้วยังไม่เห็นเห็ดอีก
อ่า ไปไป หาแม่ไหนไหนไหน
งามงาม
อู้หา
เนี่ยสองดอก
นี่แม่ได้บ่นี่แม่นบ่นี่
ได้ได้ แซ่บ อู้พี่แอนก็สวยแท้
สวยสวยสวย
อ๋อจะถ่ายก็รีบมาถ่ายแล้ว
สวยมาก ว้าว เห็นไหมอู้นางลง
เนี่ย
อู้พี่แอนกี่ดอก
อืมงาม
นี่สองดอก
กี่ดอก
สามดอกนี้
นั่นโอ้ย เห็นไหมมันออกอย่างนี้แหละเธอ เห็นบ่มันสิออกเป็นหมู่ตะอ้ว
โอ้ยทำไมดินมันขึ้นมาอยู่ข้างบนโอ้ยแมงกุจีมันกิน
หา ถ้ามีกุจีตรงไหน มันจะออกตรงนั้น
ได้ละบ่
นี่ดอก
นี่แม่มันขึ้นมา
ดอกงามๆเห็ดไข่มุกดอกสวยๆอืม อืมไปเอิญมือมาหลายๆมันมาจ้ะมัน
เออนั่นล่ะ
อุ้ยมันดอกหนึ่งอุ้ยมันดอกหนึ่งอุ้ยนี่ดอกหนึ่งอุ้ยนี่นี่เซ็งนี่ดอกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นล่ะ
น่ะดอกหนึ่งคุณดอกหนึ่งอุ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณเอาไป
ว้าว
เอาเอาเอา
นั่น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 ดอกหนึ่งคุณดอกหนึ่งอุ้ยไปเอาดอกนั่น
นี่อีกหนึ่งมัน
อุ้ย
หานี่
เห็นบ่ค่ะมันออกมันออกเป็นหมู่
เอานั่งจอบเบิ่ง
พี่อังมองนี้อีก
เอ้ยนี่อุพี่สี่ห้าดอกอุว้าย ว้าย คือคักสิอุเนี่ย
หันมาพี่แล้ว
ใส่ใส่ ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเป้าอันนั้นมาเอาอีกก้อนนี้
ใส่ โอ้ยอุคืองามแท้ เห็นบ่
หนึ่งสอง
เจอหมองมันได้ เฮ้ยเอาเก็บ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 
หนึ่ง นี่อีกดอกนึง
เออนั่นนะเก็บเก็บ
ทางคุณอีกเด้อบัดนี้
โอ้ยคืองามแต่หญิงใส่คุณมีไปเอาไปเอามันได้โอ้เด็กกูเดียวเตรียมตาเลยโอ้
ใหญ่ยะ
เลาะเลาะน้ำนี่เลาะน้ำนี่ เลาะน้ำนี่อันนี้คือจุดที่เขาบ่เห็นจริงๆมันตรงไหนจังสี่ล่ะอ้ว คุณน่ะพี่ดอกหนึ่งนี่ อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง
เออ ได้ที่สัตว์มีคนเขาเขี่ยทิ้งด้วยน่ะ
โอ้ยนี่เขาค้างไว้ขอนเห็ดผึ้งหวานกระลอก <laughs> โอ้ยพี่เอ็น
เรามาค้างไว้ให้ทำไมล่ะ
เนี่ย กระลอกไง
อันนี้ แต่มันเข้าอ่ะ อันนี้ไง
อันนี้พี่แอนหนูเพิ่งเก็บนะน่ะหนูยังมองไม่เห็นเลย อุ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่สองดอกพี่สามดอก จ๋า อุ้ยอุ้ยพี่เก็บกองไว้ ตรงนั่งตรงนั่ง ตรงนั่ง ได้ละ เก็บกองไว้ก่อน
เข่าคุณอ่ะ
<laughs> เห็นบ่มองเขาว่าเห็นน่ะอ้ว
อันนี้ อ๋อ
พี่น่ะมันเถ่า ฮะ ใส่เก็บไปพี่สิไปทาย ใส่ ใส่ใส่อ้วโอ้ยดึงงานดิอ้วมันได้เห็นบ้าง อ้วมันนี่ดอกมึงพี่ดอกไม่ได้ เฮ้ยอ้ว ตายตาย ไม่รู้อ่ะกูเก็บกองไว้ก่อน
เออ
เออเดี๋ยวไปตัดขาที่หลัง ใส่ล่ะ เอาตาดีตาดี
ไหนอ่ะ
เอาพี่แอนเอามันออกอยู่บุ้งนี่นะ
เออ มันจะกองอยู่ตรงนี้แหละพี่ใจเย็นนั่งดู
<laughs> ไปไปไปตัดขา
มามาตัดนี่ นี่นั่น
เนาะตัวตัดเลยพี่จะไปตัดของพี่
หนูจะจอบ
ของพี่ก็มี
อุ้ยได้กันเป็นกองกอง
ไป ตัดขาเห็ดพี่น้องมึงเห็ดผึ้งหวานจ้าเห็ดผึ้งหวาน โอ้ยดอกแรกแหกหมานเอิญโมมาได้หลาย ได้มาได้ยังสี่อีกว่าหันมวนขนาดพี่น้อง แย่งเห็ดกันใกล้อุ ได้ใส่แปลงน่ะได้จ้าเห็นบ่เนี่ย อืม สงสัยมูนี่เขาบ่เห็นเห็นบ่ เห็ดผึ้งหวาน โอ้ยเอิญโมมาหลายๆเลยจ้ามันมานมันมาน อืม เนี่ยเริ่มหาจากนี้ไป
หามึงหัวใจหยุดเต้น
<laughs> ไก่มูเดียวสิเตรียมตาเลยอูเห็นบ่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ มันต้องมีอีกสักหมู่ที่นะมันหลบตาเขาน่ะ เออ มันบ่หาถั่วปลาดอกนะคนน่ะ อุ้ยพี่น้องในหมู่เดียวสิเต็มตาเลยจ้ะ ไปจ้ะ อุ้ยเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน
ช้าๆใจเย็นๆ
อ่า
เดี๋ยวก็หมูเดี๋ยวก็หมู
นี่จ้ะ เห็นปะฮัลโหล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 
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเอิญมูมาหลายๆนะจ้ะเห็นปะ ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
เออ ไอ้อ้วนจะเตะ
เออก็เดินผ่านเดินอยู่เนี่ยแหละ
นี่ ไปจ้ะ โอ้ยงามให้ งามมากเธอ โอ้ยเก็บเก็บเก็บ
โอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน อยู่ใกล้ๆไม่
มันห่างๆนี่
ได้เจอมั่ง เออ
อ่าดอกแก่ก็ใส่ได้อยู่ ไปไปหาตานี่เห็นปะตั้งตาไปพี่น้องเอ้ยไปเห็นเห็ด นี่จ้ะ ส่องหามูมัน ส่องหาเพื่อนนาง เขาจะต้องมีเพื่อนเขาจะไม่อยู่คนเดียว นี่จ้ะ นี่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 อุ้ยตายตายตาย นี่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  หนึ่งดอก สองดอก อุ้ย สามดอกจ้ะ ว้ายหมานหมานพี่น้องหมานคักขนาด เห็ดผึ่งแม่มดของแซ่บจ้ะไปไปตัว ไข่มุกไข่มุก อืม เห็ดไข่มุกจ้ะ ไปมันหมาน นี่จ้า เห็ดผึ้งแม่มดอืม เห็นปะ นี่ ไป นี่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้งแม่มด ส่องหาเพื่อนก่อนจ้ะ นี่ หนึ่งดอก <coughs> เห็ดผึ้งแม่มดจ้า อ่างามงามได้อยู่ได้อยู่ แถวนี้มันมีเห็ดผึ้งหวานจ้า อ้ยา
อุ้ย
อุ้ย หาหาหาอุ อุ้ยดอกหนึ่ง นางลงเห็นเลยอุ นี่ นี่ นี่เห็นบ่เห็นบ่ ต้องนั่งอ่ะอ้ว ซองซอง มันสิตังโคโตแดงๆจ้า มาแล้วจ้า
เนี่ยพี่ตามได้อยู่กองไม้เนี่ย
นี่งามงามนี่ นี่สวยงาม
อืม
งามมาก
หน้าตาดี
ไปหาอีกหาอีก <laughs> นี่อีกหนึ่งดอกจ้า เฮ้ยสวยๆงามๆมันมันๆหาซองซองซอง เดี๋ยวมันมา <laughs> นี่ ไหนล่ะเฮ้ นี่ เออ นี่จ้ะ ไป